ชีวิตของโจวเหวินฟะค่ะรวยล้นฟ้าต้องบอกว่ารวยล้นฟ้ายกมรดก 20,000 ล้านให้ฟรีๆพระเอกตัวจริงไม่เคยอวดใช้เงินเดือนเดือนละ 3,000 ต้องบอกว่าสำหรับนักแสดงจากฮ่องกงคนนี้นะคะนอกจากจะเป็นนักแสดงที่รักษาภาพลักษณ์ดีแล้วมีผลงานที่เยอะแล้วแฟนๆเองต่างชื่นชอบและหลงรักเขามากๆเลยละค่ะล่าสุดประกาศเตรียมมอบทรัพย์สินมูลค่ากว่า 5,200 ล้านให้แก่หน่วยงานการกุศลทั้งหมดเมื่อเขาเสียชีวิตโดยให้องค์กรเหล่านี้นำเงินไปใช้สาธารณประโยชน์เขากล่าวว่าตอนนี้ตนเองก้าวเข้าสู่วัยชราไม่ได้ใช้เงินอะไรบุตรหลานก็ให้ดูแลจึงต้องมอบทรัพย์สมบัติที่ตนเก็บหอมรอมริบมาจากสังคมกลับคืนให้สังคมที่มีบุญคุณต่อเขาบ้างเงินทองเป็นของนอกกายไม่ใช่สมบัติที่แท้จริงผมแค่ครอบครองมาชั่วคราวครับผมประสงค์จะมอบคืนเพื่อการกุศลทั้งหมดซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ใจบุญมากๆเลยละค่ะงานนี้ทางทีมงานเองนะคะก็ต้องขอชื่นชมและขออนุโมทนาบุญด้วยก็ต้องเป็นอีกหนึ่งคนที่ยกให้เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยละค่ะ